สวัสดีครับผมนายประเดช อำนาเพียงนะครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมินะครับสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับได้มา เข้าประกวดสื่อ ICT ของ ประจำปี 2556 นะครับ แนวคิดก็คือว่าตอนที่จะพัฒนาเนี่ยบางทีว่าการเรียนการสอนแบบเดิมของอาชีวะนะครับมันจะอยู่ในลักษณะของเอกสารประกอบการสอนหรือแผนการสอนนะครับทีนี้ว่าตามนโยบายของรัฐบาลนะครับการปรับเปลี่ยน กับเปลี่ยนวิธีเรียนการสอนเด็กสมัยใหม่เราต้องปรับ ให้กับเข้ากับเด็กนะครับแล้วก็ให้กับทันสมัยนะครับในรายวิชาที่ผมสอนเนี่ยก็คือเป็นรายวิชาที่เกี่ยวกับเด็กระดับปวสนะครับอนุปริญญานะครับเด็กค่อนข้างจะ ไม่สนใจนะครับการเรียนแบบเดิมนะครับเลย ประยุกต์รายวิชานี้ให้อยู่ในอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต PC นะครับ ก็คลิกเข้าไป ตัวนี้ก็จะมี ถ้าเราเข้าไปแล้ว โปรแกรมเข้าไปเพราะว่ามันจะทำให้ มันน่าสนใจนะครับโดยที่รายวิชาที่ทำนะครับมันก็จะมีทั้งภาพทั้งเสียงแล้วก็การบรรยายฝึกปฏิบัติ โดยทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ในรายวิชาเดียวนี้เลยคือฝึกเสร็จแล้วก็สามารถที่ไปทดสอบทำเองได้นะครับฝึกปฏิบัติได้เองนะครับอันนี้คือแนวคิด
อืม
แล้วก็ การพัฒนาเนี่ยก็คือมันจะสะดวกตรงที่ว่าเราสามารถปรับปรุงเนื้อหาตาม การเปลี่ยนของเทคโนโลยีได้เลยอย่างเช่นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์บางชิ้นเนี่ย พอสักปีหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเนื้อหารายวิชา อยู่ที่ center ของเราแล้วก็ส่งขึ้น App Store นะครับ
อืม
แล้วก็มันก็จะยิง message ไปที่เครื่องของเด็กว่าตอนนี้เนื้อหามีการปรับเปลี่ยนแล้วเด็กก็เข้าไปอัปเดตเนื้อหามันก็จะทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมันจะสะดวกตรงที่ว่า เราไม่ต้องไป แจกเอกสารไม่ต้องทำเอกสารใหม่นะครับ
อืม
ทุกคนก็คือถือ device มาแล้วก็อัปเดตได้เลย ต้องหลายขั้นตอนครับเพราะว่า
ต้องมีคลิปมีอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันมีคลิปวิดีโอการสาธิตการติดตั้งโปรแกรมการ mix เสียง
อืม
พวกออกแบบพวกนี้เราต้องรู้ด้านกราฟิกด้วยนะครับบางทีหลายท่านที่มาดูนะชิ้นงานที่ผมนำไปเสนอเนี่ยส่วนมากทุกคนถอดใจเพราะว่ามันต้องใช้หลายอย่างประกอบกัน
อืม ใช่ๆ
จะน้อยๆคุณต้องมีพื้นฐานด้านกราฟิกนะครับที่จะวาง
อืม
content พวกนี้ การวางข้อความการที่จะ เอาข้อความแต่ละจุด button แต่ละตัว
อืม
คลิกแล้วมันไปไหนนะครับ เราคิดต่อว่าถ้าคลิกแล้วไปไหนต้องกลับมาที่หน้าเดิมให้ได้
อืม
นะครับมันต้องคิดเป็นกระบวนการเหมือนกับ การวาง flowchart การงานการทำงานนะครับเหมือนเราเขียนโปรแกรมแต่ว่าเราคิดหลายๆอย่างมารวมกันนะครับแล้วก็ให้มันได้ชิ้นงานออกมานะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เลยมันไม่จบที่โปรแกรมดีไซน์
ครับ
มันจบหลายๆตัวอย่างเช่นพวก Photoshop พวก Premiere พวก After Effects นะครับแล้วก็ฐานข้อมูลด้วย เพราะว่ามันต้องเชื่อมกับฐานข้อมูลเวลาเด็กเข้าไปใช้งานปุ๊บต้องการจะ record ว่าผู้เรียนเนี่ยเข้าไปทดสอบ
กี่คน
หลังจากที่เรียนแต่ละหน่วยแล้วนี่มีคะแนนอยู่ในระดับไหนเนี่ย
อ๋อมีประเมินเหมือน CAI เลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเชื่อมกับ Database ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเลย เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปดูว่าเด็กที่เรียนกับผมเนี่ยนะครับ คะแนนออกมาเป็นยังไงบ้างเวลาที่จะดูผลคะแนนนะครับ มันก็เลยต้องหลาย ๆ อย่างรวมกัน ต้องใช้พื้นฐานโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก่อน
โปรแกรมหรือไปครับอาจารย์
โปรแกรมของ InDesign นะครับ Adobe InDesign ครับเพราะมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดวาง
อืม
magazine digital magazine ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันที่ทำให้การเอาไปร่วมกับอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟน พวกแท็บเล็ต
อืม
มันจะมีโมดูลอยู่แล้วในตรงนี้ แล้วก็ส่งเข้าไปในตัว App Store นะครับเราสามารถที่จะ
อืม
เข้ากันได้กับอุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้งานต่อนะครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาใช้งานโปรแกรมก็ต้องฝึกการใช้เครื่องมือบ้างนะครับ เพราะว่าบางที มันมีการทดสอบว่าเนื้อหาที่เราไปใส่เข้าไปแล้ว กับตัวอุปกรณ์เนี่ยมันพอดีกันไหมนะครับ ต้องวาง content เนื้อหา แล้วก็ เมนูให้มันพอดีกับตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ อันนี้คือ เบื้องต้นทุกคนต้องฝึกนิดหนึ่ง
ต้องเข้าใจตรงนี้
ครับผม อุปสรรคที่เคยเจอก็คือว่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่เรานำมาสร้างเป็น tool ของ ตัวใหม่นะครับ ซึ่งบางทีก็ต้องมานั่งไล่อุปกรณ์ว่า ฟังก์ชันต่างๆที่ใช้เนี่ยเครื่องมือที่พัฒนาเนี่ย มันยังไม่มีคนทำนะครับ
อืม
ตำราก็ยังไม่มีนะครับ บางทีเราต้องมานั่งศึกษาเอาของต่างประเทศ
อืม
ว่าฝรั่งเนี่ยเขาทำเมนูแบบนี้คลิกแบบนี้แล้วสไลด์ให้มัน smooth ทำยังไงนะครับ เป็นการ
อืม
ต้องไปศึกษาเยอะเหมือนกัน เพราะว่า
ครับ
ในเมืองไทยยังไม่มีคนทำถ้าทำก็เป็นลักษณะของ
อืม
ไม่เข้าถึงนะครับที่เราอยากได้นะครับ ก็เข้าไปดูใน YouTube บ้าง เพราะว่ามันเป็นฝรั่งเขาจะสอนเป็นลักษณะของเป็น shortcut นะครับ
อืม
เป็น short หลักสูตรสั้นๆว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้เราก็ศึกษาตามเขาครับ
หรือว่ายัง
ยังใช้ได้ อยู่เพราะว่า แต่ละคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเด็กเขาจะต้องมี iPad ใช่ไหมนะครับ
อืม
จริงๆแล้วมันไม่จำเป็น เพราะว่าผมสามารถที่จะแพ็คเป็น CD แล้วเอาไปเปิดโดยตัว
ให้ได้
reader ของตัวโปรแกรมได้
อืม
มันก็จะขึ้นหน้าตาเหมือนกับการจำลองนี้ได้เลยนะครับ ก็ดูได้เลยเหมือนกับ
อืม
CI ตัวหนึ่งแต่ว่ามันจะมีตัวที่ player ของมันนะครับ ก็ถือว่ามันยืดหยุ่นอยู่ มาดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะทำผลการเรียนได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า
อืม
เปรียบเทียบกับของเดิมนะครับ เด็กที่เรียนแบบไม่มีสื่อนะครับ โดยใช้เอกสารอย่างเดียว หรือการบรรยายหน้าห้องอย่างเดียวนะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ คือเป็นที่น่าพอใจนะครับ
อืม
โดยที่ว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถทำ แบบสอบถามที่เรา ให้ประเมินว่า สื่อที่ครูทำเนี่ยมีข้อดีข้อเสียหรือเป็นที่น่าพอใจไหมนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับถือว่าดี ถือว่า วางแผนไว้อยู่ครับว่าอนาคตเนี่ยจะทำรายวิชาอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่า ในเนื้อหาทุกวันนี้นะครับการที่จะทำเอกสารประกอบการสอนหรือแผนการสอนอย่างเดียวเนี่ยมันควรจะมีสื่อตรงนี้เข้าไปด้วย โดยการที่จะให้เด็กเนี่ย ได้ชุดโปรแกรมหรือสื่อเข้าไปแนบไปด้วยทุกคนเลยเวลาเปิดเทอมใหม่นะครับทุกคนจะได้เรียนหนังสือเนี่ยนอกจากจะได้หนังสือตามที่เราทำแผนการสอนไปแล้วเนี่ยให้เขาได้ ซีดีแผ่นนี้ไปด้วยไปเปิด นะครับรายวิชาที่ทำก็ ระดับปวสเหมือนเดิมนะครับก็คือหลายวิชาเลยเช่นการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะครับที่เราถนัดก็คือ InDesign สามารถที่จะให้มันตอบโต้ในการสร้างสื่อชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็หลายคนนะครับที่มาดูแล้วเนี่ยอยากจะทำบางทีอยู่สาขาอื่นคหกรรมเอ่ยบัญชีเอ่ยนะครับซึ่งไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับบางทีก็ให้กำลังใจอาจารย์ว่าเนี่ยอาจารย์ มีเวลาก็โทรมาหรือเข้าไปในเฟซก็คุยกันได้นะครับหรือจะให้ผมวิทยากรก็ได้เพื่อที่จะไป ฝึกพื้นฐานนะครับเบื้องต้นว่าก่อนที่จะได้เป็นชิ้นงานออกมาเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับต้องมีพื้นฐานอะไรบ้าง ซึ่งปกติเนี่ยผมก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่แล้วที่จะสอนแล้วก็วิทยากร ทั่วไปนะครับที่สามารถที่จะให้บรรยายเกี่ยวกับพวกการพัฒนาสื่อการใช้สื่อออนไลน์หรือการทำ CI นะครับถือว่าให้กำลังใจท่านอื่นนะครับไม่อยากให้ย่อท้อเพราะว่าในน้อยเนี่ยอาชีวะเราน่าจะมีการพัฒนาเพราะว่ามัน อีกไม่กี่ปีนะครับก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยอย่างน้อยทุกคนต้องพร้อมนะครับการพัฒนาสื่อตรงนี้นะครับ เพื่อให้นักศึกษาของเรานะครับได้ ใช้แล้วก็เกิดทักษะนะครับเพื่อจะสู้กับคู่แข่งที่จะเข้ามาของประเทศเรานะครับอันนี้คือความตั้งใจไว้นะครับ ถึงแม้ว่าอาชีวะยังไม่มีการแจกอุปกรณ์แต่ว่าเราทำเผื่อไว้ ถ้ามีโอกาสเราก็ให้เด็กเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอว่าอุปกรณ์มาเมื่อไหร่แล้วค่อยคิดว่าจะพัฒนานะครับอันนี้คือมันช้าไปนะครับไม่อยากให้ย่อท้อเพราะว่าในน้อยเนี่ยอาชีวะเราน่าจะมีการพัฒนาเพราะว่ามัน อีกไม่กี่ปีนะครับก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยอย่างน้อยทุกคนต้องพร้อมนะครับการพัฒนาสื่อตรงนี้นะครับ เพื่อให้นักศึกษาของเรานะครับได้ ใช้แล้วก็เกิดทักษะนะครับเพื่อจะสู้กับคู่แข่งที่จะเข้ามาของประเทศเรานะครับอันนี้คือความตั้งใจไว้นะครับ
นายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ซึ่งกองทุนดังกล่าว มีเงินจำนวนประมาณ 166 ล้านบาท โดยได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานกสทช.ในปี 2555 จำนวน 25 ล้านบาท และในปี 2556 จำนวน 10 ล้านบาท มีโครงการที่เสนอขอรับการจัดสรรเงินจำนวน 82 โครงการ รวมวงเงิน 310 ล้านบาท จึงได้ขอให้คณะกรรมการชุดนี้ พิจารณาหลักเกณฑ์ในการคัดกรองเรื่องที่เป็นประโยชน์กับการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอย่างแท้จริงนายบัณฑิต ศรีพุทธางกูล เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จัดกิจกรรมพัฒนาจิตอาสา นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาในโรงเรียนเอกชนขึ้น โดยอาศัยพลังของนักเรียนนักศึกษาอาชีวะรุ่นใหม่ จำนวน 400 คนจาก 41 สถาบัน โดยให้ดำเนินการกิจกรรมจิตอาสาซ่อมสร้างและพัฒนา 4 แห่งได้แก่ สถานสงเคราะห์เด็กพิการบ้านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี โรงเรียนบ้านหนองจานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี โรงเรียนมารดาดารุณีรักษ์จังหวัดนครราชสีมา และโรงเรียนบ้านหนองไม้งามจังหวัดนครปฐม โดยกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยสังคม และมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน กลุ่มสมาคมสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยราว 30 คน เข้าพบนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อยื่นข้อเสนอเรียกร้องความเป็นธรรมกับครูเอกชน อยากให้ป้องกันการเลื่อนไหลของครูเอกชนไปยังครูภาครัฐ ซึ่งส่งผลกระทบทำให้ครูไม่เพียงพอ เนื่องจากสวัสดิการของรัฐเอื้อประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลแก่ผู้ปกครองของครู รวมไปถึงการที่รัฐบาลให้ปรับเงินเดือนครูสำหรับวุฒิปริญญาตรี 15,000 บาท นอกจากนี้ในด้านการจัดการศึกษา นักเรียนภาครัฐและภาคเอกชน ควรได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเท่าๆกัน ซึ่งภาคเอกชนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สามารถยืนยันได้ว่ามีผลสัมฤทธิ์ที่ดีกว่าภาครัฐ ถึงแม้ว่าจะมีฐานการเงินไม่มาก แต่ก็สามารถพัฒนาตนเองไปได้มากมาย ทั้งนี้จะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนาการศึกษาไปสู่อาเซียนให้ได้ ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดเผยว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้อนุมัติให้หน่วยศึกษานิเทศดำเนินโครงการจัดการประกวดสื่อการเรียนรู้ ICT เพื่ออาชีวศึกษา ในระดับชาติ ประจำปี 2556 โดยตั้งเป้าคัดเลือกสุดยอดผลงานสื่อการเรียนรู้ ICT 15 ผลงาน จาก 250 ผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั่วประเทศ เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการจัดการอาชีวศึกษาในศตวรรษที่ 21 โดยมีผลงานที่ได้รับรางวัลดีเด่น อาทิ ผลงานของนายพีรพงษ์เผือกเหลือง สื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวงจร วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง ผลงานของนางนิสานาถยอดยัง บทเรียนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน และผลงานของนางจารุวรรณเปรมสวัสดิ์ สื่อผสมการเรียนรู้โภชนาการเบื้องต้น วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาเป็นต้น การจัดโครงการนี้จะเป็นการแก้ปัญหาขาดแคลนสื่อ และจะช่วยพัฒนาสื่อ ICT ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และคาดว่าในปี 2557 ครูอาชีวศึกษาจะสามารถผลิตสื่อได้ด้วยตนเอง รวมทั้งเป็นการกระตุ้นครูให้เกิดการตื่นตัวในการพัฒนาสื่อมากขึ้น จากนโยบายที่ได้ฟังมาทั้งหมดนะคะ เราก็จะต้องมาติดตามกันว่าจะมีการพัฒนาอย่างไร ให้สายสามัญและสายอาชีวะมีสัดส่วน 50:50 โดยเราจะต้องศึกษาแนวทางและการปฏิบัติกันต่อไปค่ะ และที่สำคัญนั่นก็คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่จะต้องมีการพัฒนาการทางด้านภาษา ดังนั้นเราจะต้องมาติดตามกันนะคะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนหรือแนวทางการปฏิบัติอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะได้เพิ่มพูนศักยภาพทางด้านภาษา และติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการติชมรายการหรือแสดงความคิดเห็น สามารถส่งมาได้ผ่านทางช่องทางต่างๆ ทั้งทาง SMS พิมพ์ EM เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข 4890000 หรือติดตามความเคลื่อนไหวผ่านช่องทางทาง Facebook www.facebook.com/thinkplusteacher สำหรับวันนี้รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะมีอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ